ไม่อยากฟาสแตกต้องทำแบบนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ทำ ไอ เอฟ แบบทานแบบครูน้อยแบบสี่ สี่สิบสอง ทานสามมื้อนะคะเพื่อนๆ ระหว่างมื้อเนี่ย ถ้าเราฟาสแตก เรียกว่าฟาสแตกนะคะ ก็คือไปไม่ถึงสี่ชั่วโมงค่ะ ไปไม่รอดค่ะ ทานไปแล้วสักสองชั่วโมง เริ่มหิว เริ่มอยาก อันนี้เราฟาสแตกนะคะ ถ้าเราไปทานก็เรียกว่าฟาสแตกค่ะเพื่อนๆ ทีนี้การที่เราหิว ทานไปแล้วสองชั่วโมงแล้วเราหิว ไปไม่ถึงสี่ชั่วโมง เพื่อนๆสังเกตแบบนี้นะคะ คือเราต้องสังเกตก่อนว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ในมื้อค่ะเพื่อนๆ เราทานแป้งน้ำตาลมากเกินไปหรือเปล่า การที่เราทานทานแป้งน้ำตาลมากเกินไป มันพลังงานจากน้ำตาลเนี่ยเป็นพลังงานที่มาเร็วไปเร็วนะคะ ร่างกายเราใช้ไม่ทัน มันจะทำให้เราหิวเร็วค่ะ เพราะเพื่อนๆไปทานแป้งน้ำตาลเยอะ แล้วเพื่อนๆทานโปรตีนถึง ไขมันดีถึง อันเนี้ยอิ่มท้องอยู่นาน พลังงานจากไขมันมันจะค่อยๆใช้เหมือนเราเผาฟืนนะคะ ค่อยๆออกมา เราจะใช้ทันแล้วทำให้เราอิ่มท้องอยู่นาน หน้าตาอาหารในมื้อก็สำคัญนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆให้ฟาสแตก ถ้าหิวก่อนสี่โมง ย้อนกลับไปมองมื้อก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าเพื่อนๆอ่ะทานอะไรเข้าไปนะคะเพื่อนๆ ทานโปรตีนถึงไหม ทานไขมันดีถึงไหม หรือว่าทานข้าวแป้งน้ำตาลมากเกินไป อันนี้เป็นสาเหตุของการฟาสแตกนะคะ อย่าลืมนะเพื่อนๆ ดูนะคะ โปรตีนที่เราต้องทานก็คือต่อมื้อนะคะ ในในผู้หญิง อ่า ถ้า ถ้า ถ้าคิดเป็นน้ำหนักตัวนะคะ หนึ่งกิโล โปรตีนหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เพื่อนๆ ถ้าคิดเป็น อ่า เอาแบบชั่งน้ำหนัก ถ้าเพื่อนหนักหกสิบกิโล ก็ต้องทานโปรตีนหกสิบกรัม โปรตีนหกสิบกรัม มันจะได้จากไหน ก็ง่ายๆค่ะ อย่างไข่หนึ่งฟองมีเจ็ดกรัม ถ้าทานไข่อย่างเดียวก็ต้องทาน เอ่อ ห้า หนึ่งฟองเจ็ดกรัม ต้องทานให้ได้ถึงหกสิบกรัม เพื่อนๆคำนวณดูนะคะว่าทานไข่กี่ฟอง แต่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทานไข่อย่างเดียวนะคะ โปรตีนมาจากเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อกุ้ง เนื้อทุกอย่างที่เป็นเนื้อสัตว์เป็นโปรตีนนะคะ เพื่อนๆก็กะเอา อ่า เรียกกลมๆนะคะ ก็คือน้ำหนัก น้ำหนัก เนื้อสัตว์สดๆ หนึ่งร้อย หนึ่งขีดนะคะ ให้โปรตีน ยี่สิบ กรัม ได้ละค่ะ หนึ่งขีด ยี่สิบ กรัม เพื่อนๆต้องกะ ปริมาณเอานะคะ ถ้าใช้วิธีการชั่งก็คือ หนึ่งขีดได้ประมาณ ยี่สิบ กรัม เราทาน หนึ่งขีดได้ ยี่สิบ กรัม มื้อนั้นเราได้ ยี่สิบ กรัมแล้ว ทานไข่อีก สองฟอง สองฟอง สิบสี่ กรัม ก็ได้ทั้งหมดแล้ว อ่า สามสิบสี่ กรัมในมื้อนั้น เราทานสองมื้อ เราก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป ถ้าทานสามมื้อ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปตามน้ำหนักตัวเรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไขมันดี ไขมันดีก็ทาน สองถึงสี่ นิ้วโป้ง ในผู้นะคะ ถ้าเราทานโปรตีนถึง ไขมันดีถึง ทานข้าวแป้งน้ำตาลน้อย รับรองค่ะ สี่ชั่วโมง ผ่านได้ฉลุยค่ะเพื่อนๆ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดู เทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ คุณน้อยใช้อยู่ค่ะ ประสบความสำเร็จไปแล้วค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย